พ่อแม่หนีลูกมาเที่ยว พ่อแม่หนีลูกมาเที่ยวใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
Farewell ourselves back to Thailand. เราก็จะไปสระไดก่อนละกัน นี่คือม้วนมาเป๊ะมากเลยอะ
โอ้สวยมากนะ
<laughs>
สามีชอบไง
สามีชอบไหม
ชอบมาก
ที่ซาลอนชื่อ นี้
A few moments later.
ผมสวยพร้อมไปกินดินเนอร์ค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะพาพ่อหมีไปกินอะไรนะ Do you know where we going?
We're going to Chimes.
Where's time? It's my date, right? It's me taking you date ใช่ไหม
Yes, I'm so excited.
รถตอนนี้ก็ติดแล้วเราก็เลท
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว อันนี้เหมือนโบสถ์เลย ไม่ใช่โบสถ์ใช่ไหม
มาที่นี่โบสถ์
อ๋อ this one is church.
ใช่ไง
ตอนนี้เราก็อยู่กันในที่จอดรถนะคะ เอาจริงๆอ่ะ คลิปเนี้ยตอนแรกกะว่าจะแต่งหน้าทำผมแต่งตัวสวยเพื่อมากินข้าวใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นแม่คนแล้วอ่ะ เวลามันไม่พอจริงๆ
ไม่พอจริง
ก็คือมีเวลาแค่ทำผม แต่งหน้าก็ไม่ค่อยมีเวลา แต่งตัวก็ไม่ค่อยมีเวลา มันก็ได้แค่นี้เลยนะ แต่ว่า
วันนี้คุณแม่เซ็กซี่มากไง
วันนี้คุณแม่เซ็กซี่ เห็นไหมเปิดกระดุ
You.
ม ก็เสียเวลากับการปั๊ม นมนิดหน่อย
Okay, I'm gonna button you up.
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ เนื่องจากพวกเราสองคนชอบกินญี่ปุ่น เราก็มาร้านโอชิโนะนะคะ ให้คุณพ่อเลือกสาเก สาเก วันนี้เรามาเดทกัน เราก็จะกินสาเกด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็จะปั๊มนมออกนะคะ วันนี้คุณแม่มีความสุขค่ะ แฮปปี้ไหมภรรยาพามาเดท
อืม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ มื้อนี้เลี้ยง I pay.
ขอบคุณครับ <laughs>
Why are you laughing? I pay.
I'm so happy my wife is paying.
เป็นคุณแม่สายเปย์
Are you happy to pay?
Yeah, I'm happy to pay. So then I get to drink with you and then cheers you.
Look at the cute glass. ありがとうございます。
เย้ นี่นะคะ คุณแม่แฮปปี้
ผมแม่ happy มากไง
คุณแม่ดื่มได้วันนี้ อร่อยไหม
อื อร่อยมาก
อันนี้ก็คือไซโยรินะคะ หรือว่าปลาดาบ
น้องแป้ง
จบแล้วนะคะ หมดคอร์สดินเนอร์เดทของเราที่มิโซะซุปและไข่หวาน happy ไหมคะ
อร่อยมาก
แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเดทเมืองไทยใช่ไหม
ทุกวันเดทได้ไหม
ได้ มื้อนี้ของเราก็จบลงแล้วนะคะ นี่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 บิลก็1,000เท่าไหร่นะ 1,000
1,682 15,000ไง
เราไม่จบแค่นี้ After this we going for drink.
โอ้
เดี๋ยวจะพาไปดื่มส่งท้าย
Excited มากเลย
<laughs> ไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปดื่มต่อนะคะ วันนี้เป็นพ่อแม่หนีลูกมาเที่ยว พ่อแม่หนีลูกมาเที่ยวใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เอาจริงๆ วันนี้ง่ายๆ ก็คือวันเลี้ยงส่งตัวเองนั่นเองใช่ไหมคะ We farewell ourselves back to Thailand. พ่อแม่ปล่อยแก่นิดนึงนะ ไปต่อค่ะ เรามาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เป็น night life ของ us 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 ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน
Yay!
Fat Prince Fat Prince หรือว่าเจ้าชายอ้วนนั่นเอง เป็นยังไงคะ สามี happy ไหม happy มาก I love you. <laughs> แล้วนี่ก็แอม นี่คือเราจะกลับเมืองไทยแล้ว เราก็เลยมาเลี้ยงส่งตัวเองนะคะ เย้ ได้อาหารเลยนะคะ ผัดแซ่บเย้พับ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 โอ้ย สวยอะยังไงคะ โอ้
โอ้
โอ้ ว้าว ตอนนี้ก็สนุกกันพอประมาณ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ กลับบ้านกันดีกว่า
ใช่กลับบ้านแล้ว
ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะจบยังไงเดียวเพราะว่ากินแอลกอฮอล์ไปหลายแก้วแล้ว Farewell สิงคโปร์ EP นี้ก็ไปก่อนนะคะ ไปง่ายๆแบบนี้เลย
Till the next time.
บ๊ายบาย.